ปลาหมอชุมพรเนาะ
อันนี้ไม่ใช่นี่ปลานิลที่ที่ขึ้นนี่ปลานิลหนุนปลาหมออยู่บ่อนู่นเกือบจะหมดแล้ว
อันนี้ปลานิลเนาะ อ๋อ อันนี้มีปลาหมอปลาหมอชุมพร
ส่งปลาหมอทุกวันนั่นแหละ
ปลานิล
ถ้ามีลูก
อันนี้ดูกบกบนะครับผม
มันยังไม่ได้ล้าง
อ่า อันนี้การเลี้ยงกบ
ต้องต้อง
กบในบ่อ ปูนซีเมนต์เนาะ
ต้องเย็นเย็น
แล้วบ่อปูนเนาะพี่เนาะอันนี้บ่อปูนเป็นไงกินอาหารดีไหม
ช่วงนี้มันเริ่มแล้ว
เนี่ย
เริ่มไม่กินแล้ว
อืมแต่ตัวเล็กๆไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
อืม
ไม่มีไม่มีไข่
อืม
เนี่ยเนี่ยอยู่นี่
เออเดี๋ยวหาไปดูนะครับ
เป็นปลาดุกมันกินอาหารหมดเลยเว้ย
ปลาดุกตัวใหญ่ไหม
เพิ่งลง
เนี่ย
นู่นน่ะกบอ่ะอยู่ในบ่อ
อืม อันนี้ปลาดุกผมว่าจะเอาปลาดุกมาเลี้ยงคือกัน
ปลาดุก ปลาดุกปลานิล
เนี่ย อ๋อรวมกันเนี่ย
ปลาดุกปลานิลแล้วก็ คือเวลามันตายมันก็กินปลานิลไง
อ๋อ
แต่ก่อนก็มีปูด้วย
เอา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 ปลาดุกกับปลานิลเลี้ยงรวมกัน
เราคือจะเอา
อันนี้ใช้ใช้บ่อกว้างเท่าไหร่สองเมตรไหม
ไม่ถึงเมตรครึ่ง
เมตรครึ่งแล้วก็ยาว
ยาวประมาณ
ถึง
หนึ่งสอง
หก หกเมตรไหมหกเมตรเนาะ
หกเมตร หกถึงหกหกกว่า
อืม
โดยมากไอ้ คือหน้านี้นี่
อันอันนี้กบมีไหมเนี่ย
ปลาดุกเลยครับ
อันนี้ปลาดุกเนี่ย
ใช่
อ๋อ
ปลาดุกกับปลาดุก
อ๋อเลี้ยงปลาดุก
อันนี้ปลาดุก
มันมีตายไหมพี่
ฮะ
มีตายบ้างไหม อันนี้
ไม่มันไม่
เนี่ย
จะปลานิลแหละอ่อนแอ
อ๋อ
ปลานิลเนี่ยมันชอบตายตายเส้นเราก็โยนเราก็ให้ปลาดุกมันกิน
อ๋ออันนี้บ่ออะไรเนี่ยปลานิลกันเนี้ย
อันนั้นน่ะ
ปลาหมอ
เหมือนกันหมดเลย
เนี่ย
ครับมีทั้งปลาดุกมีทั้งปลานิลมีทั้งปลาหมอ
อ๋ออันนี้
เดียวกันหมดเลย
อันนี้กบโอ้
คือตอนนี้มันยังไม่ไม่โต
กบกบพี่ก็เหลือหลายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่หลายครับประมาณอาจจะประมาณร้อยโล
โอ้
ขายทุกวันนั่นแหละ
เนี่ย อ๋อเนี่ยมันไหนว่าตัวเล็กๆไม่มีแล้วแถวเนี้ยทีนี้
ไม่มีตอนนี้ไม่มีแล้ว
เนี่ย ไอตอนที่ผมมาตอนนั้นมันตัวเล็กตัวใหญ่ตัวขนาด
อันชุดนั้นแหละชุดนั้นแหละ
อ๋อชุดเก่าใช่ไหม
ใช่เพราะไม่ได้เลี้ยงอาหารปลาดุกเอ้ยไม่ได้เลี้ยงอาหารกบไง
อ๋อ
โตช้า
อ๋อเลี้ยงอาหารปลาดุกแทนเนาะ
ใช่มันโตช้า
เออตัวช้าเนาะถ้าเอาเลี้ยงอาหารของเขาเองเขาจะตัวใหญ่
อาหารปลาดุกก็สองเดือนก็ได้ขายแล้ว
เนี่ยอันนั้นอะไรดำๆนะหอยอะไรนะ
หอยเชอรี่หมดเลยเอาไว้ให้
อ๋อ ไว้ทุบให้ปลากินใช่ไหม
จะทดลองคือเลี้ยงให้ปลากิน
อืม
นี่มันก็กินเนี่ย
เออแต่ก็มีตายบ้างเนาะพี่เนาะนี่เนาะ
ปลานิลโดยมากที่ตายจะเป็นปลานิลเพราะปลานิลเป็นปลาที่อ่อนแอถ้าถ้าเลี้ยงในถ้าเลี้ยงในบ่อซีเมนต์น่ะ
เนี่ยอ๋อ ครับ อ๋อครับ
มันจะอ่อนแอ
ครับเขาทำธรรมชาติเนาะอันนี้มีกบด้วยพี่นี่ในบ่อเนี่ย
ก็กบเศษนะครับ
อ๋อ
กบที่ป่วยกบที่ไม่แข็งแรงก็โยนใส่ไว้
อ๋อโยนเจนี่ไว้ ตายก็ตายไปตายไม่ตายก็
อ่าก็คือให้ให้ไอ้นี่มันกิน
รอด ให้ อ๋อถ้าตายก็ให้ปลากิน
ให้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 ปลาดุกกินมันกินมันก็เริ่มท้ยอยกินกินจนโบมันเราคือ
โอ เนี่ย เออ
กำลังจะลองดูว่า
เนี่ย
คือปลาชุดนี้เนี่ยจะเลี้ยงปลาดุก
อืมอืมเนี่ย
เสร็จแล้วก็จะเอาหอยให้มันกิน
อ๋อ ครับครับ
คือเที่ยวแล้วนะเลี้ยงปลาไอเลี้ยงปลาหมอ
ครับ
ปลาหมอเสร็จแล้วเอาหอยให้มันกินมันไม่ค่อย
อืม อืม
work
ไม่ไม่ไม่เยอะเหมือนก่อนนะพี่เนาะแต่ก่อนเดี๋ยวโหเยอะมากเลยตอนนี้เออเนี่ยเออ
ก็จับไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ก็จะเริ่มไอ้ทำคืนเพราะว่าลูกมันจะให้เลิกเลี้ยงแต่เราเห็นรายได้มันใช้ได้
อืมอืมอืม ครับ
ผมก็ส่งทุกวันอ่ะบางวันก็สองพันกว่าบาท
เนี่ย ผมผมก็ผมก็อยากจะเลี้ยงอยู่แต่พอดีแฟนเขาคัดไง
แต่หน้านี้จะไม่มีเลย
ใช่แต่ช่วงนี้ไม่มีแต่ปลาดุกยังมีอยู่แต่พวกกบไม่มีแล้ว
ปลาดุกก็เหลือไม่นานละ
เนี่ย
ก็จะหมดเหมือนกัน
จะหมดแล้วใช่ไหมอืม
เพราะเขาเพาะไม่ได้ไงเหมือนกันหมดแหละ
อ๋อมันมันมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่รู้เท่านั้นอ่ะผมจำศีล
อืมจำศีล
เนี่ยยังไงปลาดุก
อืมนี่ทำแบบ
ทำสไตล์เดียวกันหมดเลยคือ
อ่าการเลี้ยงบ่อปูนซีเมนต์เนาะ
แต่ถ้าเราเลี้ยงบ่อเอ่อ
บ่อธรรมชาติบ่อดินพอบาดีดีไหม
บ่อผ้าใบ มันเลี้ยงได้เฉพาะ
อืมอ๋อ
อนุบาลพอมันโตมามันเลี้ยงไม่ได้เพราะว่าเหงือกมันจะแทง
อ๋อ อ๋อ
เหงือกมันแทงนี่ผมอนุบาลผมจับกบหมดไง
อันนี้เป็นของอนุบาลเนาะ
อนุบาลมันจับกบหมดแล้วเองก็เลยเอาไอ้ปลาดุก
อ๋ออันนี้ปล่อยหลายหลายหลายร้อยตัวไหมพี่
พันตัวครับ
อ๋อพันตัวแต่มันซุกมันซุกอยู่ใต้ผ้าเนาะ
ไอ้นู่นพัน ใช่ ก็อนุบาลไง
อืมอ๋อพี่เอามาตัวเล็กๆไหมขนาดไหนเล็กขนาดไหน
เรา ฮะ โอ้ยเดียวเท่านิ้วก้อยนี่
อ๋อ
บางตัวก็ไม่ คือเราบอกเราซื้อร้อยเนี่ยมันไม่ได้ร้อยหรอกเขาชั่งกิโลพวกนี้
เนอะ อ๋อช่างกิโล
เขาชั่งกิโลเขาไม่ได้นับเป็นตัวไงแต่เขาตีว่าเป็นร้อยอ่ะเพราะเขาคงคำนวณมาแล้ว
เนี่ยอืม ครับ ครับ
พวกนั้นก็หมดแล้ว
เนี่ยบ่อนั้นหมดแล้วใช่ไหม
ทีนี้จะซอยว่าจะทำใหม่
อันนี้เป็นบ่อล้างแล้วมันไม่เอาอะไรมาลงเลยพี่
จับหมดแล้ว
จับหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ก็นี่แหละล้อพวกปลาดุกมันใหญ่นี่แหละ
อ๋อ
ปลาดุกมันใหญ่แล้วก็จะจับ ตอนนี้ลูกปลาหมอก็ไม่มีแล้วหมดแล้ว
เนี่ยหมดแล้วใช่ไหมอืม
แต่ปลาหมอขายดี
เนี่ยโลโลเท่าไหร่ป้าหมอพี่
แปดสิบบาท
อ๋อโลแปดสิบบาท
ปีนี้ปลาดุกก็ขายดีเพราะว่าปลาดุกน้ำท่วมบางเที่ยวแล้วในห้าสิบสองจากเราเคยส่งแค่สามสิบกว่าบาท
เออ อ่าอ๋อ ครับ
น้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมเสร็จแล้วมันหาไม่ได้เขาก็เลย
อืม
ราคาขึ้นสูง
เนี่ย
รับห้าสิบสองนะเที่ยวแล้ว
เอาตอนตอนพี่ซื้อมาปลาดุกตัวเล็กตัวเท่าไหร่นะตัวกี่บาท
ผมซื้อไซส์บาทเดียวหมดเลย
บาทเดียวหมดเลยใช่ไหม
คือคือเอามาดูอนุบาลเอาเออแต่เดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่
อนุบาลเอาเนาะ อืมอืม
รอดหมดแล้วตอนนี้รอดหมดแล้ว
เนี่ย
แต่ที่
อืม
ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ไปไหนมาไหนคือ
อันนี้กบกบมันพลิกไอ้ไม่ไม่ค่อยสบายนะป่วยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ค่อยสบายหรอกมันไม่ใช่ว่าถือไม่สบายหรอกบางทีก็มันหลอดกว่าเขา
เนี่ย อ๋อต้องต้องจับแยก
เองก็เลยแยกออกมา
เออซุกอยู่ใต้นี่ก็มีครับ
มันจะมุดแล้ว
อืม
ก็อันนี้มันจะเป็นเหมือนของไพศาลเลย
อืม ครับผมอ๋อ
กบเที่ยวนี้คือ ตัวผู้
อ๋อ
ใหญ่
อ๋อใหญ่ <laughs> ใช่ผมเลี้ยงตัวนั้นตัวผู้สองตัวโล
สองตัวโลอ่ะ เนี่ย เพราะว่าหลัก
เออ
เวลาเวลาเราเวลาเราขายกบ
ครับ
เองก็คัดตัวเมียไปก่อนคัดตัวเมียไปก่อนคัดตัวเมียทีนี้ผลสุดท้ายมา
ใช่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  ตัวตัวผู้มันกินเยอะ
มันเหลือแต่ตัวผู้ทีนี้เอาไปมาโอ้โหตัวผู้
<laughs> ตัวผู้ใหญ่สองตัวโล
แต่ผมขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเยอะ
เนี่ยเออ
เกือบ
แม่ผมคิดว่าของผมว่าสองตัวโลอะครับตัวผู้
แต่เลี้ยง เลี้ยงเที่ยวนี้หกเดือนน่ะ
นี่โอ้ทำไมเลี้ยงนานล่ะ
ก็ปลาดุกยังมาหั่นปลาดุก
โอ
แล้วดัน
้
เองไงพอ พอเราเลี้ยงไอ้ ไม่ได้เลี้ยงอาหารกบสู้อาหารไม่ไหวพอเลี้ยง
ใช่ใช่มันแพงครับ
พอเลี้ยงอาหารปลาดุกเสร็จแล้ว
ตอนนี้มันมันกระสอบเท่าไหร่นะ ถึงพันไหม
อะไร
ของอาหารปลาไอ้กบอ่ะ
โอ้ไม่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 ได้ถามเขาเลยมันเจ็ดร้อยกว่าเราก็เลยไม่เอาไม่คุ้ม
เนี่ย เนี่ย ไม่คุ้มเนอะ หัว
แต่อาหารปลาดุกก็ยังห้าร้อยกว่า
หัวอาหารกบก็ห้าร้อยกว่า
ทีนี้ผมไปซื้อ ตอนนั้นน่ะกบกำลังสวยๆเลยกบกำลังสวยๆไปซื้ออาหารถูกอยู่เซฟวันมันเป็นยี่ห้อถูกปกติเขาขายห้าร้อยเราไปซื้อสามร้อย
ครับ อืม อืม ครับ
สามร้อยยี่สิบบาท
ครับ
ผมซื้อมายี่สิบถุงมากบตายเพียบเลยทั้งกบทั้งปลาตายเลย
โอ้มัน มันไม่ค่อยกินนะอืม
ไม่ใช่โปรตีนมันไม่ได้
โอ้โปรตีนไม่ได้
โปรตีนมันแค่สิบห้าเองปกติมันปกติเออเบอร์เบอร์ใหญ่เนี่ยมันสามสิบยี่สิบห้าใช่ไหมนะ
โอ้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ใช่ใช่ยี่สิบห้าสามสิบ
อันนี้มันแค่สิบห้าไงโอ้โหทำไมมันขายถูกแท้แต่ไม่เจ้านี่มันขายถูก
โอ้ ถึงพอ
เป็นลักษณะเป็นท้องอืดตายมัน
อืม เออครับ
เหลือซ้ำเหรอเหลืออาหาร
เนี่ย
เรือไม่กล้านั่นก็เลยมันก็เหมือนเป็นบทเรียนอะ
ครับครับครับเป็น
ที่จริงว่าจะเลิกแต่คงจะเลิกไม่ได้หรอกเพราะว่า
ครับ ถ้าเราเคยทำเนาะเออแล้วก็แต่ผมปีหน้ามันไม่แน่ปีหน้าผมอาจจะลงอีกว่าให้ให้มันดีๆก่อน
ไม่ไม่ตลาดมัน ตลาดมันดีทีนี้ปีนี้ผมก็เลยคิดว่า
อืม อืม
ปีปีปีแล้วเนี่ยผมทดลองดูคือเอาเอาไอ้เนี่ยเอาไอ้
ครับ นี่พ่อโป่งพี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ผักโขมเป็นปีแล้วมันหอยมันกินจนจะหมดแล้วนี่ทีนี้หอยมัน
เนี่ย เออ
เองอะเอาหอยให้ให้ให้ปลา
เนี่ย
ให้ปลานิลให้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 ปลาหมอกินแล้วมันไม่ค่อยกินมันเป็นปลากินพืช
อืมเนี่ย อ๋ อ อืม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 
ก็เลยปีนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาไอ้ไอ้ จะเลี้ยงให้ปลาดุกกิน
ครับ
นี่มันเริ่มกินแล้วครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันแทะกินหมดแล้วปลาดุก
อันอันนี้ตัวใหญ่ยังพี่เนี่ย
อะไร
ปลาดุกอ่ะ
อูใหญ่แล้วครับ
เนี่ย
ตัวก็เท่านี่โปรตีน
เออ โอ้ผมผมจะมาปล่อยแล้วแฟนไม่ให้มาปล่อยปลาดุกอ่ะเนี่ยตอนนี้ผมเลี้ยงปลาหมออยู่ประมาณสัก
แต่ทีนี้ ปีที่เลี้ยงในสวนปีที่เลี้ยงในสวนเนี่ยเราเรามีปัญหาคือเราปล่อยบ่อดินเสร็จแล้วมันจับไม่ได้น้ำท่วม
ร้อยร้อยกว่าตัวแหละ อ๋อตอนที่ปีนั่นเนาะ
อืมมันน้ำท่วมเพราะว่าแล้วตอนนั้นตลาดของไอ้รัสเซียไม่มี
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้รัสเซียเขาก็เอา
อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้รัสเซียเอานะ
เนี่ย
แต่ก็ยังว่าแหละราคา
แต่เราผมว่าบิ๊กอุยมันจะอร่อยกว่านะ
ราคาถูกลงแล้ว
เนี่ยเขาบอก
ปลาดุกก็ถูกลงแล้วมันปกติแล้วเนาะตอนนั้นมันน้ำท่วมเนาะ
เออ ใช่
เขาจับกระชังไม่ได้อะไรไม่ได้
อืม
มันก็คงจะต้องทำแหละไพศาลเพราะว่าเราเคยทำ
ครับ ใช่เราเคยทำเราส่งตลาดเนาะ
ตลาดเราก็เคย นี่ก็ต้องเดี๋ยวก็ไปเก็บตังค์เขาเพราะว่า
โอ้ เนี่ย
นี่เที่ยงก็สั่ง แต่ก่อนเคยสั่งอย่างละสิบโลสิบโล
เออ เนี่ย
ไอ้ถุงเงินนี่มันให้เก้าสิบ
อืม
ไอ้ไม่ใช่ตลาดเช้าให้เก้าสิบ
เนี่ยทำทำพร้อมใช่ไหม
เออ
ทำขายเป็นตัวแบบนี้เลยเนี่ย
ขายโล
ขายเป็นโลเป็นงี้เลยใช่ไหม
ตอนเย็นให้แปดสิบเอาแปดสิบก็เอา
อืมอืมอืม
แต่ก่อนมันสั่ง ตลาดเช้ามันสั่งยี่สิบโล
อืมอันนี้พี่ถ่ายน้ำตอนไหนครับเนี่ย
เย็นครับ
มันเย็นทีเดียวเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่มีเวลาตอนนี้คุณมาเป็นเรื่อง
อืม
เย็นเพราะว่าถ้าเราถ่าย
อันนี้ประมาณกี่ตัวโลครับสามสี่ตัวโลเนาะ
ไม่ถึงสี่ไม่ถึงแต่ตัวใหญ่กับสามตัว
สามตัวโลเนาะ
ไม่เคยถึงสี่ดอกเดี๋ยวนี้ก็คือ
เนาะ มันก็เริ่มใหญ่แล้วนะใหญ่แค่นี้
ยี่สิบ
เนี่ยบางตัวใหญ่
สิบเจ็ดตัว
เออบางตัวใหญ่มากเลยนะ
มันต้องคะเขาไง
อืม
เป็นตัวผู้นะนะไม่มีตัวเมียนะ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนกบผมตอนนั้นเลย
ตัวตัวเมียผมขายหมดแล้ว
เหมือนกบผมว่าสองตัวโลตัวผู้ที่ว่าจะเป็นตัวเมียที่ไหนได้เป็นตัวผู้หมดเลย
นู่นเข้ามาจากลำน้ำแก้วนู่นมาเอาเขาดูในเฟซแล้วก็มาเอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เนี่ย เออครับ
มาเอาไปตั้งสิบโล
ครับ
ขายขายไปหลายโล
อืม มาเยี่ยมชม
คนเคยเลี้ยงมันก็อย่างว่าเลย
ครับ การเลี้ยง ปลาดุกเออเลี้ยงกบของพี่สมศักดิ์ครับผม
นู่นไหน มันก็เพาะไอ้นี่ด้วยเพาะปลาสวยงามด้วย
อืมอืม แล้วเสร็จไอ การตลาดพอพอใช้ได้อยู่เนอะพี่เนาะ
มันคือ มันถ้าเยอะมันก็เทิดไทยเนี่ย
อืม
<laughs> การตลาดเอาอะไรเนี่ยไม่ได้หรอก
เออเนาะ
เพราะว่าเราเลี้ยงมากเราก็แบกเราก็แบกมาก
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็ไม่คุ้มทุน
อันนี้ฟางพี่เอาไว้ทำไม
ลื้อสวน
อ๋อ
ของอยู่ในสวนลื้อทยอยลื้อมาเลิก
ครับอ่าส่วนส่วนนี้รื้อมาหมดยังเอามาหมดยังในสวน
ไม่ไม่ทำไม่ทำ ยังไม่หมดเลยไม่มีเวลาวันนี้ก็จะไปเอา
เนี่ย เออ
ลูกเมียก็มาอยู่เมียก็เมีย
นี่ ครับ
ก็
อืม
คนเคยทำอะเนาะคือเคยมีรายได้อะเนาะมันก็
ครับครับ ครับ
มันก็ไม่ได้นักหนาอะไรนักหนา
มันก็เราไม่ได้ดูตลอดเนาะแล้วก็
แต่ที่นี้ถ้าเราทำสวนอะปัญหามันเยอะคือหนึ่งไม่ได้เฝ้า
โอ้ ครับ
สองน้ำ
เนาะ
อันนี้มันอันนี้คือมีเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นอะเห็นเห็นเราทำตามกำลังไง
อืม ครับ
แต่ผมดูแล้วน่ะอย่างอาหารปลาดุกอะ
อืม ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์พี่เกียรติศักดิ์นะครับผมการเลี้ยงกบการเลี้ยงปลาดุกนะครับผม
ถ้าเราไม่ถ้าเรา มันเป็น
ให้วิทยาทานของเราครับผม
ฤดู ฤดูนี่มันเป็นฤดูไอ้ฤดูยากแล้วล่ะ
อ่า พอแกเลี้ยงมาหลายปีแล้วครับผม อ๋อ
คือปีนี้เราก็บอกให้ลูกฟาร์มว่าอย่าอย่าถ้าเลี้ยงน้อยๆไม่คุ้มหรอกเหมือนไพศาลเลี้ยงอ่ะไม่คุ้มหรอก
ครับ ครับ ผมเลยเลิกเลี้ยง
เลี้ยงเป็นเชิงธุรกิจถึงจะได้
<coughs> ต้องใช่ใช่
ถ้าเราเชิงเชิงแบบเลี้ยงแบบพอเพียงเนี่ยมันไม่มีพอเพียงหรอกเพราะว่าต้นทุนมัน
อืม ครับ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอ้ไอ้ไอ้นี่ไงมันขึ้นอยู่กับพวกในทุนใหญ่ไง
อืมครับ
อย่างอาหารเนี่ยเราไปหามาเองมันก็อย่างว่าแหละมันก็โตไม่ทัน
ครับ
มันก็มันโตไม่ทันเนี่ย
อันนี้พี่เอาหอยให้ให้มันกินโยนโยนเนอะอ๋อปลาดุกกินหอยนะ
ใช่มันกินครับเนี่ยปลาดุกมันกิน กินเสร็จแล้วมันก็เหลือแต่เปลือกนะครับ
อ๋อเรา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 ทุบก่อนไหมไม่ต้องใช่ไหม
นี่ ไม่ทุกก็มันมันมันล่อเอาเลยเนี่ย
เอามาแล้วอ๋อ
เนี่ยเนี่ยมันมันดูดเอาเลยเนี่ยมันมันจะดูดยังไง
อ๋อ ครับครับ
มันดูดเข้าปาก
หอยเชอรี่เนาะ
เออใช่หอยเชอรี่
อืม
ก็จะลองดูคือปีนี้จะลองดูว่า
อืม
เราเราเลี้ยงปลาดุกโดยการลดต้นทุนโดยการเอาหอยให้มันกินเนี่ย
ครับมันจะดีไหมเนาะ
มันจะลดต้นทุนได้ไหมแล้วมันจะดีกว่า
ครับ
มันมันมันดีแน่แหละเพราะว่า
อืม
หนึ่งเราอนุบาลแค่ แล้วก็หัดให้มันกินแค่นั้นคือคือเหมือนเหมือนมันเหมือนเด็กน้อยแหละพอหัดให้กินปั๊บมันก็
ครับ ครับ
ให้กินหมดแหละ
อืม ใช่อันอันอันนี้ต้องกินนะนี่หิวแล้วต้องกินนะใช่
พอกินแล้วมันก็ เออมันก็กินหมดแหละเนี่ยครับเนี่ยมันจะเริ่มเนี่ยยุคนี้เสร็จแล้วฝามันก็หลุด
ครับ ครับ อื มเรา
ไม่งั้นก็ทุบ
ผมว่าปลาดุกเนี่ยเลี้ยงง่ายเนาะปลาดุก
ปลาดุกเลี้ยงง่ายแล้วขายง่ายด้วย
ใช่ใช่
เพราะว่าอยู่ในไหนก็
แต่ตอนนี้โลเท่าไหร่ปลาดุกครับขายตัว
แปดสิบแล้ว
โลแปดสิบนะอ๋อ
ไม่เดี๋ยวมันก็ลงตอนนี้คือ
อืม
มันเป็นแค่ช่วงน้ำท่วมแหละ
ช่วงน้ำท่วมใช่ไหมอืม
อืม มันหายาก
อืม
จะหมดแล้วมันก็คงจะเหลือปกติแหละประมาณ
อืมแกมีบ่อบ่อบ่อปูนเยอะนะเมื่อก่อนเลี้ยงกบโอ้ยเยอะเนาะเยอะเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้
สมัย สมัยแต่ก่อนส่งแค่สามสิบแปด
เออ
แต่ที่เราเลี้ยงไม่ได้เนี่ย
<coughs>
เราเลี้ยงอย่างนี้ไม่ได้คือปลานิลเลี้ยงไม่ได้หรอกครับปลานิลทำไงก็ไม่โต
ครับ อืม อืม
ปลานิลปัญหามันเยอะเพราะว่า
เนี่ยปัญหาเยอะ
เพราะว่ามัน มันมันต้องเป็นบ่อธรรมชาติมันถึงจะโต
ครับครับอันนี้เป็นบ่อปูนมันไม่ชอบใช่ไหม
ใช่อันนี้มันเป็นบ่อปูนทำไงก็
แล้วบ่อบ่อผ้าใบล่ะพี่ดีไหม
บ่อผ้าไหม ปลานิลก็ใช้ได้ครับแต่จริงๆอ่ะการเลี้ยงปลานิลเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยมันต้องเป็นน้ำวน
เนี่ย อ๋อ
น้ำนิ่งมันจะไม่ค่อยแล้ว
อ๋อมีน้ำเหมือนเหมือนหมุนเวียนใช่ไหมอ่า
ใช่น้ำหมุนเวียนแล้วก็น้ำลึก
อ่าอ่า อ่าอ่า
ปลานิลเป็นปลาที่เลี้ยงเลี้ยงน้ำลึกครับ
เหมือนเหมือนเขาเรียกในกระชังอะเนาะเออเออ
ใช่มันต้องเลี้ยงน้ำลึกเออใช่น้ำกระชังคือมันจะไหลไหลไหลผ่านเป็นน้ำไหลผ่าน
ใช่ใช่ใช่ ใช่น้ำมันไหลตลอดเออไหลฮะฮะ
ถ้าเลี้ยงแบบนิ่งๆอย่างเงี้ย
มันไม่ไม่ไปโตอ๋อ
ไม่โตหรอกครับ ถึงรอดก็ไม่ค่อยโต
ครับครับครับเออ
แต่ถามว่า
ให้ความรู้นะพี่เนาะ
มันก็ลงทุนน้อยมันก็ไม่ไม่มันไม่ได้กินมันไม่ได้กินเหมือนปลาหมอได้ไพศาล
ครับ เออ ใช่ใช่ใช่
ไอหมอเนี่ยมันจะกระโดดตับตับเหมือนปลาดุกอ่ะโดดคาบพับปลานิลเนี่ยบางทีมันไม่กินเราโยนใส่ถูกหัวมันยังไม่กินเลย
เออครับเออ เออ
อันนั้นคือนิสัยของปลานิล
เอาที่เขามาบวชปล่อยตามบ่อนี่เขาตกกันนั่นแหละ แล้วเขาเอามาบกตัวใหญ่แล้วใช่ไหม
โดยมากมันจะเป็นโอ้ยนั่นเขาไปเหมามาเหมาเหมาพวกพวก
อ๋อ
fishing ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
พวกนั้นจะเหมา
เนี่ย
แต่ตลาดบ้านเราตอนนี้นะเท่าที่ผมลองดูผมไม่เคยเลี้ยงปลาหมอสักทีผมผมเลี้ยงชุดนี้
เออเออ
ขายดีมากๆปลาหมอขายดีมากๆเลยมีคนก็มาซื้อมาคือขายดีหนึ่งพม่าชอบกิน
เนี่ย เออ เออเออเออ
สองเนื้อรสชาติอร่อยกว่าปลานิล
เนี่ยอื
แล้วก็เขาเขาผลิตปลาหมอให้มันเป็นปลาหมอไข่นึกออกไหม
ม ครับ อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะมีไข่แต่ไม่มีลูก
มีไข่ฮะ อืม
อร่อยอร่อยมากๆ
เนี่ย
ถือว่าอร่อยเนื้ออร่อยอะไรพม่าเขา
อืม
หนึ่ง การเลี้ยงปลาหมอเวลาเอาเราไปขายเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาซื้อเป็นลักษณะปลาปล่อยได้ด้วยเพราะปลาหมอมันทน
อืม ครับ
แต่สมมุติว่าเราเอาปลานิลไปไปเนี่ยเขาก็มันก็ได้แค่เป็นอาหารอย่างเดียวแต่ปลาหมอนี่วันพระเนี่ยขายดี
ใช่ใช่
เพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการไปทำบุญก็คือเอาไปปล่อยแล้วมันทน
เออ เอาไปทำบุญไปปล่อยอ่าอ่า
อย่างปลาดุกก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเขาก็ปล่อยเหมือนกันแต่มันก็จะเป็นตัวใหญ่
เออ แต่ต้องเป็นปลาดุกเล็กๆเออ
เออเป็นเป็นดุกที่มันมันนั่นนั่นไง
มันก็ไม่ใหญ่มากอะ
แต่โดยมากจะเป็นปลาหมอครับที่ขายที่ขาย
ครับครับ
ที่แรกเนี่ยเขาเหมาเหมาบอกผมแล้วเอาไปลงพี่ไม้
อืมอืม เนี่ย
เอาไป fishing park นี่แหละ
เนี่ย
แต่เพื่อนว่าเรารับปากพ่อค้าไอ้สูงเนินไว้แล้วเราก็เลยเราก็เลยจำเป็นต้องขายเลยอย่างหนึ่งมันมันได้ราคา
ครับ ครับ
แต่ก่อนสามตัวโลสี่ตัวโลแปดสิบบาท
อืมอืมอืม
มันก็ได้ได้เงินกันเราเราซื้อมาตัวละบาทเนาะพูดถึงนะ
อืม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 
แล้วปลาหมอไม่ตายเลยนะ
ครับครับ
ไม่ตายเลย
อืมอืม
คือไม่ตายสักตัวเลย
เนี่ย
แต่ปัญหาของบ้านเราเนี่ยมันจะมีปัญหาคือหนึ่งคลอรีนมันแรงเกินสูงเนินเนี่ยคือคลอรีนมันแรง
อืม โอ้คลอรินน้ำประปาคลอรินแรงใช่ไหม
ใช่ เพราะเราไม่มีโอกาสได้พักน้
อืมเราไม่พักน้ำก่อนเหรอพี่
ำมันไม่มีโอกาสจะไปพักตรงไหนเราไม่มันไม่อำนวยเลย
เนาะ
มันจะไม่มีที่เราไม่มีแท้งเขาจะพักได้
เออ ใช่มันไม่เหมือนอยู่ที่สวนเนาะแต่สวนเออ
อันนั้นมันอันนั้นมันน้ำคลอง
น้ำน้ำคลอง
มันก็เสี่ยงคนละอย่างครับ
เออเออ
สวนก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันมันมันอะไรมันมาด้วยมั้งเนี่ย
น้ำ
นั่นไหนไหมเนี่ยปลาดุกมันก็จะกินตัวตาย
<laughs> อ๋อจะกินกัน ตัวไหนตายมันก็กินเนาะอ๋อ
อ่ามันจะเป็นลักษณะว่าไอ้ที่เราเจตนาจริงๆอะผมเลี้ยงปลาไหลด้วยอยู่ที่นี่มี
เออ ใช่ใช่ เออมีปลาไหลมีปลาไหลด้วยใช่ไหม
อยู่นี่มีคือมันเป็นบ่อเก่าไงเราเอาปลาไหลมาลงเอาดินมันก็มีดินครับปลาไหลแล้วก็มีปูด้วย
อืมอืม อืมอืม
ปูก็มีทั้งปูไอ้พระเทพปูอะไรแต่พระแต่ปูเนี่ยแล้วมันไม่ดูดีดอกเรามันเหยียบที่
อืม อื ม อืมใช่อืม
หมา เพราะมันยังไม่ได้ล้าง
อืม
ถ้ามันล้าง
ช่วงเย็นๆนะพี่จะล้างสักทีเดียวนะ
ที่จริงมันเป็นบอมเป็นกบหมดนั่นแหละ
เออ
แต่ผมมันหมดแล้วมันก็เลยเนี่ย
อันนี้มาดัดแปลงเป็นเลี้ยงปลาเงินปลาทองฮะปลาสวยงาม
เนี่ยปลาหมอ
อืม
เนี่ยปลาหมอที่เหลือ
ครับ
ได้อยู่ดอก
เออตอนนี้กบเหลือน้อยแล้ว
ได้อยู่ดอกสักสี่สิบโลอาจจะได้ถึงสี่สิบโล
ประมาณร้อยโลเนาะ เออ รวมมันได้เป็นร้อยร้อยโลได้เนาะ
เนี่ยประกบกบได้อยู่ดอกประกบ
อืม
เนี่ยปลาหมอครับ มันกินอาหารหมดแล้วมันกินอาหารแล้ว
อันนี้ ที่ให้อาหารได้เช้าด้วยไง
เออให้ไง
เออไหนดู
อันนี้มันตัวเล็กแล้วครั้บ
โอ อันนี้ตัวเล็กอันนี้ประมาณกี่ตัวโลเนี่ย
โอ้ประมาณหก หกตัวน่าจะได้
อืม เนี่ย อืม
ส่งทุกวันครับ
อืม
พรุ่งนี้ตีสี่ครึ่งผมก็จับทุกวันเลย
อืมเนี่ยอืม
แต่ปัญหาของปลาหมอคือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อ
เราจับต้องใส่ถุงมือไม่งั้นได้แผลทุกวัน
อ๋อ เออ
เนี่ยอันนี้ก็สวยงาม
อืมเนี่ย
นี่ก็ปลาสวยงาม ปัญหาของเราคือเรื่องท่อน้ำเสียเนี่ยเฮ้ยผมก็เลย
ครับอืมอืม
ปลาสวยงาม
โอ้นี่ปลาหลายตัวแล้วเนี่ย ปลาสวยงามอื
มันกินอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ม นี่ก็เยอะกันนะเนี่ย
ก็คิดว่า ไอ้ตลาดสูงเนินมันจองเลยมัน
เนี่ย
มันมันจองปลาหมอ
โอ้ ผมว่าปลาหมอก็อร่อยกันนะเนาะ
อร่อยแต่
มันมัน
มันก็ธรรมดาแหละก็คือข้อดีข้อเสียข้อเสียมันอยู่ตรงเมือกมันเยอะ
อืม เนี่ย ใช่
เมือกปลาหมอเยอะๆ
อืม
แล้วเวลาจับอ่ะ
มันชอบทำมือ <laughs> เออเนี่ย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 โอ้เนี่ยเนี่ย
เนี่ย อันนี้ก็ประมาณห้ามันปนๆกัน
เดี๋ยว เออ ห้าตัวโลนะ
แต่ แต่ที่มันขายได้ตรงที่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ขายได้เพราะว่าหนึ่งเขามีคนเอาไปปล่อยไง
ครับ ครับ อ๋อ
เป็นลักษณะการปล่อย
ครับ
เวลาเปิดเวลาจับมันจับลำบากผมต้องเปิดน้ำ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยต้องเปิดน้ำให้แห้งหมดเลยเนี่ยถึงจะจับได้
เออ อ๋อเอาใช้สวิงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่สวิงมันกวนมันเกิน
ไม่ทันอ๋ออ๋อกวนเอาไม่ได้มันมันจะตกใจนะ
กวน ครับ
เราอาหารจะไม่กินใช่ไหม
เดี๋ยวนี้จากสี่บ่อ
อืม
ผมก็ ท่อนมาอันเดียว
เนี่ย อืม
เพราะเวลาไอ้ตรงนี้มันอยู่ใกล้ไฟไงครับ
ครับๆแล้ว
มันจับง่ายไงเวลา
แล้วมันมีแมลงมาลงให้กินไหม?
โอ้ยมันไม่มีหรอกแมลงเดี๋ยวทุกวันนี้มันมีแมลง
เนี่ย อือ อืม
แมลงก็ที่ลงมันมันแทบไม่ต้องพูดถึงแมลงอะ
อืม อา
แมลงถ้าเราจะถ้าจะถ้าเราจะเลี้ยงแมลงหนึ่งเราจะต้องทำ
อืม
เราต้องทำไอ้ไอ้
อืม
เอาขี้งัวใส่ก็ไอ้ฟางเหมือนที่เขาทำมาเนี่ยแต่อย่างนี้อย่าไปฝันเถอะไม่มีหรอกแมลง
อ๋อ อ๋อๆเออ
ไม่มีหรอกแมลงทุกวันนี้
เนี่ย
ถึงแมงเม่ามันมามันก็มาโอ้ยมัน ฝนแกเห็นไหมล่ะมันมีสักกี่ทีมันแทบไม่มีเลยนะเดี๋ยวนี้
<laughs> ใช่ ใช่ครับครับ
แต่ยกเว้นว่าเรา เหมือนเหมือนเหมือนที่เขาลงใน
อืม
YouTube ก็คือว่าหนึ่งทำบ่อแล้วก็
เออ อื
นึกออกไหมใส่ฟางฟางปักกลางแล้วก็ใส่ขี้งัวใส่เนี่ยมันเนี่ยมันมันเหลือเศษแล้วไงครับ
มๆ ใช่ อืมๆอ๋อ ครับ ๆ มันมันตัวไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ
เนี่ยมันเหลือเศษหมดแล้ว
เออ
มันเหลือเศษแล้วแต่มัน
อืม
มันจะเริ่มมันจะเริ่มจำศีลแล้วเนี่ยอย่างอย่างตัวใหญ่เนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวเมียนะเป็นตัวผู้
อืม อือ ตัวเมียพี่คัดขายหมดแล้ว
อุ้ยขายมดไปเยอะนี่ก็ตัวผู้เนี่ย
<chuckles> เออ
นี่ก็ตัวผู้ เหมือนของไพศาลเดะเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม เออ ใช่
เวลาเราขายเราก็จะบอกเขาได้ว่า มันไม่ไหวถ้าเราไปเอาแต่ตัวใหญ่อย่างเดียวมันก็เดี๋ยวพอตัวเหลือ
ครับ ครับ ใช่
ตัวหลังมามันเหนื่อยไหมนี่ก็นี่ก็ตัวผู้เนี่ย
คละ ๆ กันนะ เออ ตัวผู้
เนี่ย
ตอนแรกผมคิดว่าตัวเมียเพิ่งเลยไปดูแล้วมันไม่ใช่ <laughs>
เนี่ยเออมันไม่เป็นตัวผู้ โอ้ยแต่ก่อนขายให้เขาปีแล้วเนี่ยคือ
เออเนาะ เนาะ
ต้องมาอธิบายต้องมาผสมพันธุ์ยังไงพี่อะไร
เออ เออๆๆ
แต่ก่อนมันก็ผสมเองก็สนุกเนาะพูดถึง
อาใช่ เมื่อก่อนเนาะเออ
ผสมพันธุ์เนี่ยมันสนุกด้วย
ใช่ตอนที่มันลูกเล็ก
แต่แต่
ๆ อะเนาะ
แต่แต่ที่แบบนี้มันผสมไม่ได้หรอก
เนาะ
มันมัน มันไม่เงียบ
ครับ
แต่ผสมจริงๆมันต้องอยู่ในสวนนะแต่ก่อนผมผสมโอ้ยแต่ก็อีกนั่นแหละ
อืม อืม
อนุบาลยากยากเลี้ยงลูกเลี้ยงอนุบาล
อือๆ อืม
ปั๊บมันก็โทรหา
อืมอาเท่านี้เนาะ
โทรหา
เนาะ พี่เนาะ ขอบคุณมาก ๆ นะครับผม
ครับครับครับ
ครับ ๆสวัสดีครับผม